เชิญน้องออมมายืนบนเวทีค่ะ
อ๋อ
ขอเชิญน้องออมมายืนบนเวทีค่ะ
อยากกรี๊ดเหมือนแบบ
หลับตากันแล้ว ทุกคน
หนักหนักอ่ะเดี๋ยวช่วยถือก็ได้
น่ารักอ่ะ
ไม่คิดว่าจะคุณ
เย้
โอ้ย
เย้
ไม่
ได้อยู่
ไม่มีหรอ ไม่กล้ากลัวหลุดอ่ะแต่ว่าเออเอาทิชชู่สับๆนิดหน่อยเพราะว่า
โอ้
ดีใจด้วยบัณฑ
เอ อิ
ตด้วย
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่หลิง
สับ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  โอเค โอเคสวยละ
สวย
เอ้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะถ่ายรูปกัน เอาไว้ตรงนี้ไหม
เฮ้ย เออ
กล้องไหนดีอ่ะ
ขอผมสวยแบบ อ่ะออมเอามาก่อนก็ได้ ออม
ใช่
อ่า ถ้าตัวจริงเขามาแล้วก็ขอมอบไมค์ให้ทั้งคู่เลยละกันนะคะ ให้ทั้งคู่ก็ <laughs> ให้ทั้งคู่เขาอยู่บนเวทีนี้แล้วกันนะคะ ขอมอบหน้าที่ต่อให้ลิงลิงนะคะ
นี่วางไว้ตรงนี้ไหม
อ่ะเดี๋ยวหยิบออกให้ไหมหรือว่า อ่ะวาง
อะไรหรอ
สวย
ต้องขึ้นเวทีด้วยนะ
สวยจังเลยค่ะ
เก็บไหม
ขอถ่ายรูปหนึ่งที หนึ่งสองสาม
เอ้ย อ่ะให้น้องออมถ่ายก่อน ให้น้องออมถ่าย ฮะลิงขึ้นด้วยเหรอ ให้น้องออมถ่ายก่อนไหมเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จ เสร็จ เดี๋ยวเรามาถ่ายคู่กันดิ
ถ่ายคู่ ว้าว
ว้าวมา
อย่างนี้เหรอ
วันนี้พี่ลิงใส่กางเกง
ก็เธอบอกว่าอยากเห็นหลิงใส่ขาสั้นอ่ะ
ไม่
เอามามามา
คือมันมี เหมือนใครถามมาว่ารู้สึกว่าอีกฝ่ายมีเสน่ห์ตอนไหนที่สุดอะใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วออมก็เลยตอบว่าเนี่ย
นิตยสาร
ใช่ใช่ไหมนิตยสารใช่ไหมแล้วถามออมก็เลยบอกว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งที่พี่เหลงแต่งตัวอันนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ขาสั้นมัดหัวครึ่ง
ใช
เสื้อเป็นอย่างนี้เลยแล้วเขาก็ใส่มา
่ เออใช่
อ๋อเชิญเมลิงกับลิงลิงคง้
มาถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน เย Oh my god น่ารักอ่ะ
อ๋อ
ยินดีด้วย เหนื่อยเปล่าเมื่อวานก็เลือกงานดึก เหนื่อยนิดนึง
ยืนยืน
เอาอะไรปะ เอาอะไรปะหิวปะ
อ๋อไม่ พี่ลิงจะส่งเสื้อไปให้ฉันสั่งมาใหม่แล้ว
ยื่นเหรอ แต่หลิงได้แล้วนี่
อ้าวเธอได้แล้วเหรอ
สีเทาไง เสื้ออะไรอ่ะ
ไม่เสื้อยืดดิ
อ๋อเสื้อยืดเหรอเสื้อยืด
เสื้อยืดเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเอาไปใส่
อ๋อ
ขอบคุณนะคะพี่หนิงหนิง
ยินดีครับ อ้าขี้มูก
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
นี่นี่นี่มีนิดหน่อย
อุ้ยขอบคุณค่ะ ดีๆขี้มูกไหลจ้อกเลย
โอเค อันนี้ต้อง ไม่ขึ้นไปใช่ปะหรือว่าขึ้นไป
มันต้องเห็นกลมๆอ่ะ
เออมันไม่เห็นอะ
จบไม่ต้องคุยกับคนอื่นละ ฉันมี
สวยละสวยละสวยละ
ฉันมีเพื่อนละฉันไม่ต้อง ถามใครแล้ว
ทำไมเมื่อกี้เป็นไง
ไม่เมื่อกี้ถ้าไม่ได้พี่เนเน่ช่วยนะฉันตายแน่
อ๋อ
อยู่ดีๆ introvert hits นี่ละ ตัวเต็ง
แล้วพี่นายอ่ะ พี่นายอยู่ไหน ว้ายพี่นาย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล อย่าหลิงลงเวทีก่อนไหม
เออไหมลองตรงนี้ไหม
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงว่าให้น้องออมไป คุยกับแฟน
ฉันอยู่กับแฟนๆมา1 ชั่วโมงแล้ว
ๆรอ ล่ะ
ขอบคุณค่ะ15แล้วคุณไปไหนต่อไหมคะ
นี่หรอเดี๋ยวจะต้อง
ไปทำงาน
<laughs> โอมากาเซ่
เดี๋ยวไปทำงานต่อ
วันนี้ต้องให้น้องพักผ่อนก่อนวันนี้น้องจะเหนื่อยแหละเดี๋ยววันหลังค่อยนัดกินฉลองใหม่นะโอเคนะ
ค่ะ ไอตัวหอม
หลิงกลัวเหม็นมากเลยอะนั่งมอไซค์มาแล้วพอนั่งมอไซค์มากลัวเหม็นเฉย
ไม่เขาบอกเขานั่งวินมาแต่ตัวเขาหอมมากอ่ะ
ๆหรอไม่ได้ตัวเองอ่ะไม่ได้กิน ไม่ได้กินอะไร
เออไม่แสดงว่าแล้วฉีดน้ำหอมมาปะ
ฉีดฉีดฉีด
อ๋อยหอมหอมหอมไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
อี สบายใจแล้ว
ขอบคุณนะคะพี่หล
คิรับยินดีครับ
ง ยังไงอะ
<laughs> แล้วยังไงต่ออ่ะ
แล้วยังไงต่ออ่ะ ช่วยด้วย
ชีวิตนี้ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปงานร่วมงานรับปริญญา
จริงเหรอ
ใช่เป็นครั้งแรกอ่ะ
ใช่ใช่
คือนอกจากของตัวเองนี่ก็ครั้งที่สอง
จริงป่ะ
เออ ไม่รู้อะไร อ๋อไม่ อ๋อลิงจำผิด มีของน้องชายด้วยครั้งหนึ่ง
อ๋อโอเคน้องชายได้
มีเป็นน้องชายด้วยครั้งหนึ่งเออใช่
ค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่หลิงหลิงคองนะคะวันนี้ที่มาหาพวกเราทุกคนเลยและก็หวังว่าทุกคนจะช่วย
ยินดีครับ
ติดตามผลงานของพวกเรานะคะ
นี่งานรับปริญญา โปรโมทด้วยเหรอ
ไม่ คือเอาตรงๆเลยป่ะไม่รู้จะปิดจบยังไง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือไหนไม่คือเราไม่รู้ว่าแบบจะ สไลด์ลงยังไงเราแล้วปกติเวลาเราออกรายการอะเราก็จะปิดจบด้วยการฝากผลงานเสมอ
อ๋อ อ๋อใช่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 
ใช่
ก็
ฝาก Only You ด้วยนะคะ
ฝาก
อี
ครับ
ฮะ
อะไรนะ
ไม่รู้
อะไรดีใจนะ
ไม่รู้ ไม่ต้องไปฟังมานีมาเลย
เออโอเค โอเค
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง ค่ะขอบคุณคุณเอวานะคะที่เป็น
ที่ออกจากสวนสัตว์มาค่ะ
ใช่ค่ะ
ยินดีฮะ
แม่
แม่ก้อยอยู่ไหน
แม่ช่วยยังไงต่อนะ
คะ ใช่ค่ะนั่งมอไซค์มา
มาไกลไปนี่
เพราะว่าเพราะรถติดมาก
มาไกลไหม
จริงๆอ่ะมาจากไม่ไกลเลยแต่ว่ารถติดมากๆลิงอ่ะรถติดอยู่บนรถ2 ชั่วโมง <laughs> ก็เลยตัดสินใจว่าลงแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาเลย
ก็
คนนี้คืออะไร คนนี้คืออะไรอ่ะ
เขาเสียงดังสุดในห้องนี้
งั้นนั่นน่ะสิเขาแบบ คืออะไรอ่ะ
โคตรจะน่ารักเลย
เออ มัวมาไม่ทันไงเดี๋ยวไม่ได้เจอ
ขอบคุณค่ะพี่
ยินดีค่ะ ใช่อยู่ก่อนอยู่ก่อนโอเคค่ะ
ยังไงก็ ไหนเราไปหาแฟนๆฝั่งนู้นกันดีไหมครับ
อ๋อการรับปริญญาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่เธอฉันก็ไม่เคยเหมือนกัน
เออใช่เธอเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เคยมีตอนจบปีหนึ่งเอ้ย
โอเค
งานอะไรอะงานรับรางวัลอะไรสักอย่างอะ
ครับ ส่งมาด้วยนะขอบคุณครับ
คือแบบ
น้องออมวันที่25มีธีมใส่ชุด
วันที่25นะคะธีมแขนกระดิ่งนะคะ
ฮะ
ปักชมพูกีบบัว เราเล่นค่ะใครใครกล้าก็แต่งเลย ทางนี้ไม่กล้า <laughs> ทางนี้ใจไม่ถึง แม่ก้อยเหรอ อ๋อ บ้านไหน
อ๋อนี่ไงแม่ก้อยแม่ก้อย
อ๋อแม่ก้อย
แม่ก้อยมา
ฮัลโหล